สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ให้ชื่อว่าปลุกระดมความโลภ โลภก็คือสระโอลอลิง และก็พอสำเภา เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับผักกาดหอมบอกว่าใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับนายกเศรษฐาเนี่ยใกล้จะเป็นปลาหมอตายเพราะปากเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ วันก่อนนี่ก็พูดเสียงดังฟังชัดเลยได้ยินกันเต็มสองรูหู ให้ประชาชนที่อยากจะได้เงินดิจิตัล หนึ่งหมื่น บาทส่งเสียงดังๆไปยังคนที่คัดค้าน เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ ท่านอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยมายับยั้งโครงการนี้ ถ้าชอบก็ขอให้พูดบ้างให้เปล่งเสียงออกมาบ้าง นี่เป็นคำพูดนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นคำพูดที่เสี้ยมประชาชนให้ออกมาทะเลาะกันชัดๆนี่ครับ เมื่อวานนี้ก็เอาอีกแล้วครับนายกเศรษฐาแปลไทยเป็นไทยให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง นายกอธิบายความบอกว่าคำพูดวันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการพูดเพื่อแบ่งแยกนะครับไม่ได้เป็นการพูดเพื่อปลุกระดมนะครับแต่ให้ออกมาบอกกับผมเพราะรับฟังเสียงทุกเสียง เออ ถามม้าก็ตอบช้าง หรือไม่ก็ถามแต่ไม่ตรงคำตอบ จะบอกว่าเผลอพูดก็ไม่ได้ เพราะว่าข้อความเดียวกันเนี่ยยังไปปรากฏอยู่ในบัญชี ทวิตเตอร์ ของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสินเป็นคนคนเดียวกันนี่แหละครับ หรืออย่างประโยคต่อมา ที่บอกว่าอย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยออกมายับยั้งโครงการนี้ คำพูดสั้นๆเนี่ยนะครับทั้งพูดทั้งเขียนมันคือข้อความเดียวกันครับ เด็กป หนึ่ง อ่านหนังสือออกก็แปลความได้ว่าไม่มีอะไรที่มันต่างกันเลยมันคือเจตนาที่จะสื่อแบบนั้นแหละครับนี่คือตรรกะเดียวกันกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเลยนะครับ จำได้ใช่ไหมครับ สมัยที่มียศอยู่ยังไม่โดนปลดยศ สมัยที่มีคำนำหน้าว่านายยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นนักโทษชาย ทักษิณพูดออกมาอย่างนี้ผมตรงไปตรงมาครับไม่อ้อมค้อมจังหวัดไหนมอบความไว้วางใจให้เราเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ แต่เราต้องดูแลคนทั้งประเทศด้วยเพียงแต่เวลามันจำกัดก็ต้องเอาเวลาไปจังหวัดที่เราเนี่ยได้รับความไว้วางใจมากเป็นพิเศษก่อนส่วนจังหวัดที่ไว้วางใจเราน้อยเนี่ยต้องเอาไว้ทีหลังนะครับไม่ใช่ไม่ไปครับคิวก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมเป็นคนพูดอะไรตรงไปตรงมา นี่เป็นคำพูดของนักโทษเด็ดขาดชายจากชั้นสิบสี่ ขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ผักกาดหอมบอกว่าไอ้ตรรกะแบบนี้เนี่ยนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยต้องทะเลาะกันนะครับ ใช้ความโลภของผู้คนเนี่ยปลุกระดมเพื่อชิงความได้เปรียบทางการเมือง ถ้าเกิดจะเริ่มต้นกันแบบนี้จริงๆนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการต่อต้านระบอบทักษิณรอบใหม่จะรุนแรงขนาดไหน จุดจบของยิ่งลักษณ์กับทักษิณเนี่ยมีให้เห็นแล้วนะครับ มีแล้วนะครับถ้าหากว่าเศรษฐาจะเดินตามรอยก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะครับจะได้รับสิทธิ์นั้นแน่ๆหลายเดือนมานี้เนี่ยคนที่ออกมาเตือนรัฐบาลเกี่ยวกับนโยบายแจกเงินดิจิตอลหัวละหมื่นบาทเขาเตือนกันด้วยเหตุเขาเตือนกันด้วยผลนะครับไม่มีหรอกครับประเภทด่าส่งเดชตีหัวเข้าบ้านอย่างที่พรรคเพื่อไทยถนัด ตอนที่เป็นฝ่ายค้านไม่มี มีแต่นักวิชาการมีแต่นักกฎหมายมีแต่นักเศรษฐศาสตร์มีแต่คนที่เคยเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยมีแต่คนที่เคยเป็นกรรมการในองค์กรอิสระมีสสมีสวเกือบทั้งหมดเนี่ย เขาเตือนกันอย่างมีเหตุมีผลนะครับ แถมชี้แนะอีกต่างหากว่ารัฐบาลเนี่ยควรหรือไม่ควรจะทำอะไรอย่างไรว่ากันตรงๆเนี่ยนะครับ คนที่อยากจะได้โดยซ้ำไปที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยนอกจากอะไรก็ไม่รู้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทและนายกเศรษฐาเนี่ยพูดได้ยังไงครับบอกว่าพวกค้านเนี่ยเป็นพวกที่ไม่มีเหตุผลพูดได้ยังไงครับ ถ้าเป็นเล่นไปนะครับโครงการนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดอาจจะไปซ้ำรอยกับพรบกู้เงินสองล้านล้านบาทสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็โดนตีตกไปซะก่อน รอดูความชัดเจนเรื่องของวิธีการแจกกันแล้วกัน รอดูความชัดเจนเรื่องการเอาเงินมาจากไหนกันแล้วกันและจากนั้นเนี่ยจะได้รู้กันนะครับว่านโยบายนี้จะไปต่อได้หรือเปล่า มีคนไปร้องปปชแน่นอน เห็นหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนี่ก็หึ่มๆอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้แหละครับว่านายกรัฐมนตรีว่าคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะโดนข้อหาอะไรบ้างนะครับลุ้นระทึกจริงๆคนที่เฝ้ารอนโยบายนี้ ก็ควรจะต้องเข้าใจในข้อเท็จจริงด้วยนะครับ งบประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ยมันคือเม็ดเงินก้อนมหาศาลเลยถ้าหากว่าผิดพลาดคือประเทศไทยชิบหายนะครับ และประชาชนก็จะชิบหายกันไปด้วย หยุดเสียทีเถอะครับกับการเอานโยบายแจกเงินดิจิตอลไปเทียบกับนโยบายคนละครึ่งของรัฐบาลลุงตู่เนี่ย แล้วก็เที่ยวไปบอกว่าลุงตู่แจกได้ไม่ผิดทีเศรษฐาจะแจกบ้างกลับมีปัญหาอย่าหน้ามืดสิครับ มันคนละกรณีกันวิธีการมันก็แตกต่างกันสถานการณ์มันก็แตกต่างกันบริบทมันก็คนละเรื่องกัน รัฐบาลลุงตู่เนี่ยทำทุกอย่างภายใต้กฎหมายและก็อยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังในสถานการณ์ที่โควิด สิบเก้า เนี่ยกำลังแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะครับ แล้วรัฐบาลเศรษฐาล่ะครับ ดันจะมาแจกในช่วงเศรษฐกิจเขาอยู่ในช่วงขาขึ้นแถมยังมีทีท่าว่าจะหาช่องทางหลบเลี่ยงกฎหมายอีกต่างหาก อ้างว่าแจกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้แจกเพื่อพยุงค่าครองชีพของประชาชน เป้าหมายคือการแปลงเงินบาทให้เป็นเงินดิจิตอลใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับว่าทำไปเพื่ออะไรทำไมจะต้องทำให้มันยุ่งยากให้มันซับซ้อนแล้วก็ต้องเสียงบประมาณแผ่นดินเพิ่มเติมทำไปทำไม ไอ้เรื่องที่มาของเงินนี่ก็เหมือนกันจนถึงวันนี้แล้วเนี่ยวันที่สิบเจ็ดตุลาคมเข้าไปแล้วเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปเลยนะครับว่าตกลงคุณจะเอาเงินมาจากไหน เท่าที่ฟังจากนายกน้อยอย่างหมอมิ้งพรหมินทร์ เลิศสุริเดชก็ยังเป็นแนวทางที่ไร้แนวทางหรือไร้ข้อสรุปทั้งสิ้นเลย หมอมิ้งบอกว่าแนวทางแรก เราจะใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีส่วนหนึ่งก็ต้องไปหาทางเกลี่ยงบประมาณบางโครงการที่ไม่จำเป็น เช่นการจัดซื้อจัดจ้างขนาดใหญ่หากยังไม่จำเป็นก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนซึ่งขณะนี้เนี่ยรัฐบาลสามารถทำได้บางส่วน โดยเลื่อนการจัดซื้อโครงการขนาดใหญ่ออกไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็น จัดงบประมาณเป็นค่าบำรุงรักษาให้แทน แนวทางที่สองเนี่ยนะครับคือการใช้กลไกตามมาตรา ยี่สิบแปด หรือว่าการให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยจ่ายเงินให้ไปก่อนโดยที่รัฐบาลตั้งงบประมาณมาชดเชยให้รัฐบาลได้เตรียมแผนที่จะคืนเงินเอาไปแล้วนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดใช้เงินไม่เกิน สองแสน ถึง สามแสน ล้านบาทเนี่ยก็ตั้งงบใช้คืนปีละประมาณ หนึ่งแสน ล้านบาทเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่เกินสามปี แนวทางที่สามเนี่ยคือการกู้เงินโดยตรงและจะไม่ส่งผลกระทบต่อกรอบหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนื่องจากว่า จี ดี พี เนี่ยจะขยายตัวมากขึ้น นี่เป็นคำอธิบายของพรหมินทร์ เลิศสุริเดช แม่ ถ้าเกิดว่า เรา จะเอากันตามนี้เนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นงูกินหางนะครับ คือไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ตามเนี่ยประชาชนต้องแบกหนี้กันขี้แตกเท่านั้นเลยคำถามคือการจัดซื้อจัดจ้างขนาดใหญ่ที่จะเลื่อนออกไปเนี่ยมันใช่งบลงทุนหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็กรุณาไปอ่านหลักเกณฑ์การจัดตั้งงบประมาณมาตรา ยี่สิบ ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐไปอ่านซะนะครับ งบประมาณรายจ่ายลงทุนเนี่ยต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและต้องไม่ต่ำกว่าวงเงินส่วนที่ขาดดุลของงบประมาณประจำปีนั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจะมาเล่นแร่แปรธาตุกับงบประมาณโดยไม่สนใจกฎหมายเนี่ยทำไม่ได้หรอกครับระวังกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะติดคุกกันระนาวเลยนะครับเนี่ย